สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้พาทำพากิน ฉู่ฉี่ปลาสวายนะคะ น่าทานไหมคะทอดร้อนๆอร่อยอร่อยนะคะ ใส่พริกไทยอ่อนนะคะใส่พริกหนุ่มนะคะใส่กระชายนะคะ สมุนไพรบ้านๆวิถีบ้านๆนะคะ ใส่มะเขือนะคะชอบอะไรก็ใส่ไปนะคะ ไม่ตายตัวนะคะเมนูง่ายๆทำง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะอร่อยเหาะทุกเมนูนะคะ รับชมได้เลยนะคะ ดูคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะลงคลิปใหม่ทุกวันเวลา 15 นาฬิกาและ 21 นาฬิกานะคะขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงทุกคนรวยๆปังๆจ้า